พระนักอนุรักษ์ซึ่งจบการศึกษาระดับชั้นประถมปีที่ 4 แต่กล้าที่จะลุกขึ้นมา สู้กับอำนาจรัฐจนกระทั่งว่าท่านถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกจับติดคุกต่างๆนานาและปัจจุบันท่านก็ ไปตั้งสำนักสงฆ์วัดป่าเศรษฐพลภูลังกาเหนือ ตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬมี Facebook ของวัดนะคะ เฟซหลวงตาประจักษ์ ธัมมปทีโปซึ่งเป็นฉายาในการบวชครั้งที่2จุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ป่าดงใหญ่โดยหลวงพ่อประจักษ์ หลวงพ่อประจักษ์ธุดงค์ผ่านป่าดงใหญ่ ในเดือนเมษายน พ.ศ. 2532 ชาวบ้าน ในพื้นที่รวมพันครัวเรือนจาก4ตำบลกำลังขัดแย้งกับทางการ จากโครงการเปิดป่าให้บริษัทเอกชนเข้ามาปลูกยูคาลิปตัส โครงการดังกล่าวพยายามผลักดันให้ชาวบ้านออกจากที่ทำกินซึ่งพวกเขาลงแรงแผ้วถางไว้ได้อยู่อาศัยมาหลายสิบปี ทางการจัดสรรที่ทำกินให้ชาวบ้านใหม่ในรูปหมู่บ้านป่าไม้ภายใต้ชื่อโครงการพัฒนาป่าดงใหญ่โดยโครงการพัฒนาป่าดงใหญ่2และ4อยู่ในเขตอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อพระประจักษ์เดินธุดงค์มาถึงป่าดงใหญ่ในคำบุตรศรีอดีตหน่วยล่าสังหารผกค ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับพรานอ่องแต้มเขียนและชาวบ้านพร้อมใจกันขอร้องให้ท่านจำพรรษา ในป่าดงใหญ่เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจช่วยกันคิดแก้ไขปัญหาเรื่องที่ทำกินให้ชาวบ้าน พระประจักษ์ขอบิณฑบาตป่า500 ไร่เป็นเขตอภัยทานชาวบ้านถวายและได้ช่วยกันสร้างเพิงพักให้หลวงพ่อประจักษ์ ท่านจึงเริ่มวางแผนการอนุรักษ์ป่าดงใหญ่โดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีและต่อมาในวันที่ 4 กันยายน 2534 ก็เกิดเหตุการณ์ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา เมื่อพระประจักษ์นำกลุ่มอนุรักษ์ 400 คนซึ่งอาสาทำหน้าที่เฝ้ายามป่าดงใหญ่ ผลัดละ 40 คนมีเพียงไม้กระบองและเชือกเป็นอาวุธเดินทางไปให้กำลังใจชาวบ้านหนองใหญ่ตำบลสะตะเคียนอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาที่ถูกทางราชการเข้าไปรื้อถอนบ้านโดยใช้รถไถไร่มันสำปะหลังทิ้งตามโครงการจัดสรรที่ทำกินแก่ผู้ยากไร้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ